กับชุดแต่ง King Series แต่งแบบราชา หล่อพรีเมียมแค่ไหน เดี๋ยวแนนจะมาเล่าให้ฟังค่ะ ทรง King Series นะคะ เป็นกระจังม้าใหม่นะคะ ดีไซน์สวยๆ ตัวโลโก้นะคะ ตัวนี้ตัวโลโก้ม้านะคะ เพิ่มความพิเศษด้วยไฟ LED เท่ๆ แบบนี้เลยพร้อมกับตัวไฟ LED ซ้ายขวานะคะ ทรงตัว C เท่ๆแบบกันชนด้านล่างค่ะ เป็นกันชนของ King Series เช่นกันนะคะ แค่ตัวเพจนะคะ ก็เป็นสีทองนะคะ บ่งบอก DNA ของราชาอยู่แล้วนะคะ เท่มากๆเลย ตะแกรง Aerodynamic นะคะอันนี้เป็น DNA ของเขานะคะ request เรื่องสีต่างๆได้นะคะ ด้านหน้าดูหล่อดุดันโดดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับชุดแต่งนี้นะคะ มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะขนาด 4 นิ้วนะคะ เป็นซุ้มล้องานเรียบเท่ๆแบบนี้เลยล้อแม็กลายยอดนิยมเลยนะคะ ขนาด 20 นะคะ รัดมาพร้อมกับยางยอดนิยมค่ะโตโยต้าค่ะชุดยาง 275 55 R20 นะคะ สวยมากๆเลยนะคะในติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกรอบคันนะคะ เบ้ากันรอยติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ทรงรถสวยๆ เท่ๆ แบบนี้ ด้านท้ายกันบ้างนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะทำสีเป็น two-tone แบบนี้ request เรื่องสีได้นะคะ ไฟเบรกด้านบนติดเพิ่มขึ้นมาในส่วนของตัวสปอยเลอร์ด้วยนะคะ ไฟท้ายนะคะ signature ของตัวรุ่นอยู่แล้วนะคะ เป็น Tailing Light กันชนท้ายนะคะ เป็นงานท่อคู่ปลายคู่แบบนี้เลยนะคะทำสีนะคะสำหรับคันนี้เป็นสีขาวมุกตัดด้วยสีดำเงานะคะ แข้งด้านล่างนะคะทำเป็นสีดำเงานะคะ เพจคำว่า King Series สีทองค่ะท่านใดสนใจจิ้มลิงก์นะคะ ที่หน้าโปรไฟล์ทักเข้ามาสอบถามเซลแนนได้เลยนะคะ อัปเดตก่อนใครก่อนที่จะตกเทรนด์ค่ะแต่ง King Series นะคะ สามารถแต่งได้กับ Everest ทุกรุ่นนะคะ จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ทักเข้ามาสอบถามกับเซลแนนได้เลยนะคะ มีบริการไฟแนนซ์และส่งมอบให้กับลูกค้าถึงที่บ้าน ในส่วนของ Everest นะคะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะ พร้อมชุดแต่งนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษให้กับลูกค้าด้วย ลูกค้าท่านไหนสนใจทักมาได้เลยค่ะ